สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะตันก็หยิบมาเป็นแบรนด์ Louis Vuitton มารีวิวให้ดูกันค่ะ วันนี้ตาลหยิบมาเป็นกระเป๋าตังค์นั่นเองนี่ ลายนี้อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะคะใบนี้เขาเป็นหนัง Infini นั่นเองค่ะ เป็นหนังแท้นะคะ ปกติเราจะเจอแต่ตัว canvas เนาะอย่างเช่นพวก monogram หรือ Damier นะคะ อันนี้เป็นพวก canvas หมดเลยนะคะ จะไม่ใช่หนังเนาะ แต่ใบนี้นะคะเขาเป็นหนังแท้ทั้งใบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail กัน ก่อนอื่นตอนต้องบอกเลยว่าใบนี้นะคะ ใหม่มากแล้วก็เป็น ดี ซี สองสิบ นะคะ อุปกรณ์แบบครบๆเลยนะคะ มีกล่องมีถุง อ่าแล้วก็ ครบยันใบเสร็จค่ะ ถุงผ้าก็มีนะ แล้วก็ที่สำคัญออกช็อปไทยพารากอนนะคะ ใบนี้อย่างที่ตันบอกเขาเป็นหนังแท้ด้วยความที่เป็นหนังแท้เขาก็จะแพงกว่า canvas นะคะ ใบนี้เขาออกช็อปมา สองหมื่นสามพันหกร้อย ทุกคน ก็คือเราได้หนังแท้เขาก็จะมีความทนทานมากกว่านะคะ แล้วก็จะปั๊มลายลงไปนี่เดี๋ยวตันขยับให้ดูนะคะ ตามแสงเนาะนี่ แล้วก็จะมีปั๊มตรงนี้นะคะ Louis Vuitton ปารีสนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ใบนี้นะคะเป็นรุ่น Multiple นะคะ ก็คือเราเปิดมาแล้วก็เจอกับช่องใส่การ์ดนะคะ ฝั่งนี้มี สาม ช่องนะคะ ฝั่งนี้ใส่ได้สองนะคะ ไม่พอเราก็แหวกตรงนี้นะคะ ใส่เพิ่มได้อีกนะคะสำหรับการ์ด ก็จริงๆสำหรับใบนี้ใส่การ์ดได้มากกว่า เจ็ด ใบเลยนะคะ แล้วก็แบงค์นะคะ ก็สามารถมาใส่ช่องด้านบนนี้ได้เลยนี่ เขามีแบ่งช่องมาให้ด้วย สอง ช่องนะคะ ใส่แบงค์พันได้สบายๆนะคะ หายห่วงเลยนะคะ แบบไม่ต้องพับเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชายเนาะ สีนี้ก็น่าจะเหมาะกับคุณผู้ชายนะคะ หรือว่าสาวๆท่านใดกำลังมองหาของขวัญให้คุณผู้ชายอยู่นะคะ ใบนี้ก็เหมาะเลยนะคะ อุปกรณ์ครบเลยนะ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทัก ไลน์ แอด WhiteBrandname นะคะ มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ